นะครับหักเอาเลย นี่นะครับ ได้มาแล้วใบประกอซองใบนะครับ โดยประมาณ เอาล่างน้ำนะพี่น้อง นี่ล่างน้ำนะครับ เบิ้งดีๆ เพื่อความเข้าใจนะพี่น้องเขาก็สิเทน้ำไปโดยประมาณ จากน้อยนะพี่น้องนะประมาณเอาประมาณเอานะครับ ประมาณจังซี่นะพี่น้องประมาณจากแก้วกว่าๆสองแก้วมั้งนะครับ แล้วก็ขยี้นะพี่น้องขยี้หรือยองนั่นแหละนะครับยองยองเลยนะครับ พวกกากพวกกางซี่เขาบ่เอานะพี่น้องเขาก็สิเอาออกซื่อๆนะครับ เขาเก็บออกนะครับ เอาแต่ใบนะครับยังสี่นะครับ ได้น้ำออกมาเป็นซี่นะพี่น้องเขียวๆนี่แหละคล้ายๆใบยานางนะแต่ว่าบ่แม่นนะครับ นี่คือใบใบไอ้บักกอใบบักฮุงผสมน้ำเท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับแดงซี่บัดที่นี่เบิ้งวิธีใส่เขาก็สิโจกเอาเลยพี่น้องนะ อย่างซี่นะนี่นะ แล้วก็ทาเลยนะครับทาไปเลยเนี่ย นี่ทาซี่แหละพี่น้อง เท่านี้เอง ทาให้เบิ้งรถนี่ เบิ้งมันสีรอก็เก้ารถ <laughs> เนี่ยยังเสียพี่น้องนะทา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  <laughs> ทาให้มันทั่วหน้าทาทามองมองใดเป็นสิวกับไปทารถนะพี่น้อง ปล่อยถิ่มไว้ยังซี่จากสามสี่ถึงห้าสามถึงห้านาทีเท่านั้นนะครับแล้วเขาก็ไปค่อยไปล่างนะครับเฮ็ดมือละเทือสองเทือเศร้ากับแล้งก็ได้ หรือว่ามือละเทือก็พอนะครับบ่เป็นอย่างอันนี้นะครับ ขอให้เบิ้งดูแลผิวหน้าเจ้าของมันสีเนียนอองตอง <laughs> อาการของมันก็สิออกแสบนิดๆคันนิดๆเท่านั้นเองเนาะพี่น้องบ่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 มากมายอย่างนะครับ นี่ <laughs> นี่ยังพอกไว้อยู่ <laughs> ถ้าเบิ้งเดี๋ยวอีสานว่าเจ้าสีล่างให้เบิ้งแล้วมันสีเนียนก็เก่าบ่ผู้ใดอยากหน้าเนียนใสไล่สิวเสียน หรือว่าสิวอย่างน้อยๆหายเบิดอีหลีนะพี่น้องขอให้เฮ็ดจากสามสี่มื้อนี่ก็หายแล้วพวกสิวอ่ะอยู่บ่ได้อีหลี จ้าเอ <laughs> น่าสิเนียนก็เก่าได้พี่น้องอีหลีนะ อันนี้บ่บ่ยากดอกพี่น้อง ถ้ารู้จักเท่านั้นเองนะครับ พวกสิวเสียนพวกไอ้หนาบ่เนียนหนาว่าใสนี่ โดยเฉพาะวัยรุ่นเป็นบ่าวเป็นสาวใหม่ๆนี่โอ้ยสิวเสียนขึ้นเต็มตัวนี้ได้เลยนะพี่น้อง อันนี้ภูมิปัญญาบ้าน